ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา
สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ก็ คืออยากจะถ่ายทอดเป็นที่ระลึกไว้ให้กับทางอาม่านะครับ อาม่าก็ได้ล่วงลับ ไปแล้วนะครับ นี่ก็หน้าตาเจ้าของงานนะครับ ก็ลูกหลานก็คิดถึงอาม่าทุกคนนะครับ
นี่เป็นการจัดเตรียมนะครับผมก็เป็นภาพที่ระลึกนะครับผมกับ
ก็คือเป็นย่าทวดนะครับผม ทางภาษาจีนก็เรียกอาม่านะครับผมก็เป็นที่รักของลูกหลานทุกคนนะครับ
งานของอาม่านะครับ ได้ล่วงลับไปแล้วครับ อันนี้ก็คือบรรดาญาติพี่น้องนะครับผมก็ นะครับผม ก็อาจจะถ่ายเป็นภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวนะครับผมเป็นที่ระลึกนะครับผม นี่ครับ ครับถ่ายทุกช็อตทุกมุมนะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็เผื่อได้คิดถึงนะครับผม ก็บรรยากาศก็คือครบญาติครับ ลูกหลานอยู่โซนข้างหน้านะครับผม ก็มีทั้งลูก บรรดาเขยนะครับผม นี่ครับ ดูทุกช็อตทุกมุมครับผม ครบทีมนะครับผม ลูกหลานของอาม่านะครับผม ได้เป็นที่ระลึกนะครับ
เอาลูกลูกเอาล้านออกไปให้มันก่อนเอาลูก
ครับ อาจจะดูวุ่นวายนะครับผมก็คือได้เสร็จแล้วนะครับผม ครับดูบรรยากาศนะครับผม ก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับผมที่ จะได้ล่ำลากับอาม่านะครับผม ทุกคนก็ยังจดจำยังคิดถึงนะครับผม ยังคิดถึงอาม่านะครับ นี่ครับลูกหลานนะครับผม ยังอยู่ในความทรงจำนะครับผม ชุดอาจจะไม่สดใสนะครับเพราะว่าเป็นสีดำหมดนะครับผม นี่ก็เป็นดอกไม้นะครับแต่ละพื้นที่นะครับที่ได้มาร่วมงานนะครับผม
เอากี่ดึงไหมกี่ดึงเข้าไหม
นี่ครับเป็นเจ้าของงานนะครับผม นี่ครับ อยู่ในความทรงจำนะครับผม
ไปเล่ไปเล่มาเลยยังอ่ะ
คิดถึงรักอาม่าทุกคนนะครับผมลูกหลานนะครับ ดูบรรยากาศทั่วไปนะครับ หลานนะครับผม หลานทุกคนนะครับของอาม่านะครับผม
หนึ่ง สองสาม ถูแล้วทีนี้ หนึ่งสอง
ภาพรวมนะครับผมบรรดาหลานๆนะครับ ไล่เรียงลำดับนะครับผม
เราโชคดีที่เกิดเป็นหลานอาม่า
นี่ก็รวมหลานรุ่นเล็กนะครับผมของอาม่านะครับ นี่ครับทุกคนก็ยังรักยังคิดถึงอาม่านะครับผม นี่ครับ หลานก็คือรุ่นเล็กเลยนะครับผมรวมเลยนะครับ ลูกหลานอาม่าก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมนี่ก็ยังไม่ครบนะครับ มาก็ยังไม่ครบนะครับก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม
เออหนังนั้นเออหนังนั้นลูกหนังนั้นหนังนั้น
มีทุกรุ่นนะครับผม
เออหนัง
ปากกาเบอร์ยี่ก็เหมือน
เอาพระเอกเงาะเงาะยับเข้ามาเลยเงาะ
เอกไม่ติดบอกไอ้สองคนข้างล่างหนึ่ง
สองคนข้างล่างจะเรียงค่ะน้องเพนมองกล้องก่อนไหนกองนี่กองนี่หลูเลยนี่ไหนเอามือออกเอามือออกเอามือออกไม่รอดไม่รอด
ยิ้ม
ยิ้มเออยิ้มเออยิ้มก็สู้
อ่ายิ้มยิ้มอย่าโศกเศร้า
นัดนัดเอาแม่ออกลูก มองตรงพ่อด้วยพ่อลูกออก
ชื่อเหรียญยิ้มเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเบอร์แถวยิ้มยังยังต้องนี้ก็ยังต้องลุกขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวไว้ก่อน
อิติปิโสร้อยแปดเจ็ดไม่ตั้งไว้แล้ว ยิ้มนะลูกนะยิ้มแป๊บซี่ยิ้ม
ภาพรวมนะครับผม
นี่เลยเลย
แม่สัญญาต้องเดินตามรอยต่อ เดินตามรอยต่อที่ดีการให้ก็มีให้เจ้า เราให้ได้ทุกอย่างแต่สำคัญคือให้ความร่วมมือให้ความคิด แต่ถ้าน้องๆทุกคนไม่รู้จักให้อภัย ทุกคนจะอยู่ไม่ได้ การเราอยู่ร่วมกันไม่ว่าใครก็ตามต้องยอมมีความคิด ผมก็อยากพระคุณเจ้าครับถ้าเรารู้จักการให้อภัยน้องทุกคนจะอยู่ได้ สำคัญกว่านั้น คนในที่มีพระคุณก็แม่จันยาน้องต้องเดินรอยตาม ให้เรียกตัวอย่างแม่จันยามาอยู่ภูเก็ตไม่มีญาติพี่น้องแต่เปรียบเสมือนกับพี่น้องรวมตัวเดียวกันมากมายทีเดียวนั่นคือเพราะอะไรเพราะความการง่าย แม่จันยาจะมีการง่ายเป็นมากที่สุด การง่ายคือคนรู้สึกยิ่งใหญ่ เขาให้น้องทุกคนเดินตามรอยแม่จันยาและว่าร่างร่างทุกคนนะครับ ถ้ารู้จักคุณลุงเลยว่าต่อไปขอให้คนรักสามัคคีให้นึกถึงวันนี้เป็นวันสุดท้าย ของแม่จันยา ที่จะตั้งใจมากที่สุด ตั้งใจที่จะมาพูดให้น้องๆฟังนะตอนแรกว่าจะพูดกับน้องแต่เห็นอาจารย์ผู้เกียรติทุกท่านมาได้ฟังด้วยตรงกลางขอบคุณทุกท่านกับตัวเองของผมเองกับมาฝากไว้ว่าน้องๆคงจำเอาไว้นะว่าการง่ายเราก็ง่ายตั้งแต่เรามีชีวิตอย่ารอให้วันนั้นจากไปเมื่อท่านเป็นคนบอกแล้ว เราต้องสร้างบุญสร้างกุศลที่สำ
ก็ได้เสร็จสิ้นพิธีนะครับ พระสวดอะไรเรียบร้อยก็ นี่นะครับผม ก็เป็นการยืนไว้อาลัยให้กับทางอาม่านะครับ ลูกหลานญาติพี่น้องนะครับผม ดูบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ
โปรดเกล้า องค์ทองอโศโต โอคนสนิทองค์สำคัญหมายในการนี้ น้อยข้าอยู่นานลายมาลายของคน สถิตทั่วตั้งแต่ชั่วดี ประดับไว้ ใน กัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ที่ เดิน ตาม ถอยหลังมาพนมมือท้ายเราที่แต่หากแต่งานครับ ขอบคุณครับ วางเลยครับ ประธานประธาน
นี่ก็เป็นของที่ระลึกในงานนะครับผมก็นี่ครับ เป็นที่ระลึกในงานที่ว่าแขกได้มาร่วมงานนะครับผม นี่ครับเป็นเจลล้างมือนะครับผม แล้วก็มีดอกไม้ที่คนทุกคนก็ไม่อยากจะต้องการนะครับ นี่ครับชื่นชมหน้าตานะครับผม เป็นหนึ่งดอกไม้นะครับ ที่คนไม่ต้องการนะครับผม แต่คนก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ นี่ครับเป็นของที่ระลึกนะครับผม เป็นบรรยากาศวันสุดท้ายนะครับผมของอาม่านะครับผม นี่ครับบรรดาลูกหลานก็ช่วยกันนะครับผม วันส่งอาม่าขึ้นสวรรค์นะครับผม นี่ตักมีครับผม เคลียร์ พื้นที่ให้กับทางวัดนะครับผม นี่ก็เป็นบริเวณโซนในครัวนะครับผมก็เคลียร์พื้นที่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นงานนะครับผม ครับบรรยากาศนะครับทั่วๆไปนะครับผม บริเวณรอบงานของอาม่านะครับผม ครับ ได้เสร็จสิ้นวันนี้ครับ ถ้วยชามเราก็จะเคลียร์หมดทุกอย่างเลยนะครับผมให้ คืนพื้นที่ให้กับทางวัดนะครับ ต้องทำให้ความสะอาดด้วย สภาพเดิมๆให้เหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับบรรดาแม่ครัวนะครับผม นี่ก็เป็นบริเวณโซนข้างนอกนะครับผมกำลังเคลียร์งานนะครับ ทำจัดเตรียมทำความสะอาดให้กับทางวัดนะครับคืนพื้นที่ให้กับทางวัดนะครับ นี่ก็เป็นงานส่งอาม่านะครับผมป้ากัญญานะครับผม ดูบรรยากาศแบบโดยรวมนะครับผม นี่ก็เป็นบรรดาลูกๆหลานๆนะครับ ก็เป็นการทำพิธีนะครับผม ของอาม่านะครับ ก็ถือว่ามาส่งอาม่าขึ้นยังสวรรค์นะครับผม ก็เป็นการประกอบพิธี ก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ ก็เป็นพิธีโปรยทานนะครับผม เป็นของที่ระลึกนะครับผม ผมก็ถือว่าเป็นเสร็จสิ้นพิธีนะครับผม การส่งอาม่าขึ้นยังสวรรค์นะครับ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ การทำคลิปก็วันนี้อาจจะไม่มีอะไรนะฮะ ก็ขอบคุณมากครับที่เรามารับชมคลิปนะครับผม วันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ